ใครแต่งหน้าไม่ใช้ไพรเมอร์เนี่ย พลาดมากทุกคน วันนี้พราวจะเทียบความแตกต่างให้ดูไปเลยนะคะ เดี๋ยวครึ่งหน้านี้เนี่ยพราวจะแต่งหน้าแบบใช้ไพรเมอร์นะคะ ส่วนครึ่งนี้เนี่ยพราวจะไม่ใช้ไพรเมอร์ ไพรเมอร์เนี่ยหน้าที่หลักของเขาก็คือจะทำหน้าที่เบลอผิวเบลอรูขุมขนนะคะ แล้วก็ทำให้เครื่องสำอางรองพื้นต่างๆเนี่ยติดทนมากขึ้นด้วย วันนี้พราวจะใช้เป็นไพรเมอร์คอลลาเจนของมิลเล่นี้นะคะ ตัวนี้ทุกคนดังมากแล้วก็รางวัลเยอะมากเห็นไหม แล้วเขาก็มีสารบำรุงในตัวด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยรองพื้นตามปกติเลยนะคะเราใช้รองพื้นเดียวกันปริมาณพอๆกันทั้ง ความจริงแค่นี้ก็ต่างแล้วนะทุกคน ข้างเนี้ยมันจะมีความแบบขรุขระนะคะ แล้วก็รองพื้นไม่ค่อยติดผิวนะ พวกรอยอะไรเงี้ยก็คือยังเห็นอยู่เลยอะ แต่ข้างที่ทาไพรเมอร์ก็คือเห็นความเนียนความเรียบนี่ไหม แล้วรองพื้นก็คือแบบ ติดผิวดีมากทุกคน แต่งหน้าเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นพามาเทียบให้ดูอีกทีนะว่าสองข้างเนี้ยมันจะต่างกันขนาดไหน แต่ความจริงถ้าดูตอนเย็นนะทุกคน ฝั่งที่ทาไพรเมอร์มิลเล่อะเขาเรียบเนียนกว่าฝั่งที่ไม่ได้ทาเยอะเลยเห็นปะ
วันนี้เหมาะกับการทดสอบมาก เพราะมางาน meeting รถจ้าร้อนมาก แล้วก็ไปดื่ม afternoon tea นะคะ
น้องหมาที่ร้านน่ารักมากดูดิทุกคน
แล้วก็มากินอาหารคลีนที่บ้านค่ะหมอสั่งไว้
ตอนนี้น่าจะผ่านไปประมาณแปดชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันทุกคน ข้างที่ไม่ได้ทาไพรเมอร์ทุกคนเห็นไหม รองพื้นก็คือแบบหลุดหลุด โดยเฉพาะข้างจมูกเนี่ยเห็นชัดเลยเห็นไหม แดงเชียข้างนี้ที่ทาไพรเมอร์นะคะทุกคน ให้ดูข้างจมูกก่อนเลย เพราะว่าเป็นจุดที่เห็นชัดที่สุดแล้วอะคือยังเนียนอยู่เลยเห็นปะทุกคน แล้วรองพื้นก็ไม่ค่อยหลุดนะคะ รอยอะไรเงี้ยก็ยังไม่โผล่ขึ้นมาเท่าไหร่ ไม่เหมือนข้างนี้นะคะ ข้างที่ทาไพรเมอร์คือแบบภาพรวมยังดีอยู่เลยทุกคนดูดิ ถ้าจะไปไหนต่อใช่ไหม ก็เอากระดาษซับๆความมันนะ แล้วก็ตบตบแป้ง จบสวยแล้ว ถ้าใครอยากแต่งหน้าแล้วผิวเรียบเนียนรองพื้นติดทนแบบนี้นะ ไปตามไพรเมอร์มิลเล่เลยค่ะ ถูกและดีมีรางวัลการันตี ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาจะมีแบบซองในเซเว่นด้วยนะคะ ไปลองก่อนซื้อหลอดจริงก็ได้นะ คุณถามไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย